อันเนี้ยเสื้อสายเดี่ยวของแท้
ของแท้
เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเขาทำเนี่ยคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาจะเอาด้ายสีดำๆห้อยๆลงมาด้วย
ใช่ ใช่
อันนี้ไม่ใช่ขนของสมหญิงนะเนี่ยเนี่ยดึง
ไม่ใช่ อันนี้เกี่ยวกับตรงเนี้ย
เนี่ยเวลาดึงสมหญิงก็ไม่เจ็บนะเนี่ย <laughs> เพราะมันเป็นคอลเลกชันของเสื้อ
อืมไม่เจ็บเลย
เนี่ยไม่เจ็บเลยเนี่ย ไม่อันนี้เป็นไม่อันนี้ไม่ใช่ตลก
ไม่ใช่ตลก
เสื้อสายเดี่ยวตัวเดียวไอ้พวกนี้มันเป็นคอลเลกชัน
สายเดียว คอลเลกชันไปหมด
เนี่ยต้องมาด้วยใส่เสื้อตัวนี้เขาก็จะมีตัวเป็นด้ายสีดำมันทำมาจาก
ใช่ ใช่ ใช่ความจริงนะอันนี้เหมือนว่าแค่สายเดียวใช่ปะแต่ว่าเสื้อเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นเสื้อยาวใช่
ใช่เนี่ย อันนี้มันมีรอยเนี่ยมีรอยเนี่ย
ใช่มันลอย
เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันเป็นขนที่เป็นหนังงู
อืม
หนังงูเสร็จมันจะมีขน
อันนี้เออใช่ไอเนี่ยไอพวกคนที่ใต้ท้องงู
เนี่ยขนใต้ท้องงู อันเนี้ยไม่ใช่ขน ไม่ใช่ขนสมหญิงเนี่ยนี่นะเบิ้งมึงได้น่ะ
ไม่ ไอ้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ด้านหลัง อันนี้ของเบื้องหลังของงู
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะเนี่ยอันนี้มันเป็น
ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ใช่ เป็นแต่แสบเนาะ เออไอพวกเนี้ยจริงๆไอเนี้ยเสื้อเนี้ยเริ่มจากตรงนี้ถึงมันเสื้อเป็นเสื้อยาวแต่ว่าเวลาที่เราใส่เหมือนว่าแค่เป็นหน้าอกไม่ใช่
เธอจะขี้แตกไม่ได้ เนี่ยไอ้ขนพวกนี้มันจะเป็นเหมือน
คอลเลคชันใหม่ คนใต้
ใต้ท้องงู
ท้องงู
ตัวหนึ่งเนี่ยก็คือมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย
ใช่ เริ่มจากข้างบนถึงข้างล่างเลย
ไม่ใช่เผื่อเพื่อนไม่เชื่อเพราะมัน
เชื่ออยู่
เดี๋ยวเพื่อนจะคิดว่า เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าทำไมขนเหมือนของแท้จัง
<laughs>
เธอต้อง
ก็เชื่ออยู่
จริงใจกับเพื่อนดิ
เชื่ออยู่เนี่ยนะ600กว่าเชื่อ
ไม่เชื่อ เพื่อนไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่ออยู่แล้ว
เดี๋ยวดูไปจะแสดงไม่ทีเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไม่เขาเชื่ออยู่จริงๆเชื่อผมสิ
เนี่ย มีตัวเดียวในโลก
เออเห็นปะ ผมไม่เจ็บนะไอ้งูที่ตายไปแล้วโอ้เจ็บ <laughs> ว่าอันนี้คนใต้ท้องงูไง
เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยมันเป็นตัวเดียวเนี่ยเห็นปะ
เห็นปะ เห็นไหม เห็นยัง
เนี่ยถ้าเป็นขนสม
ถ้าเป็นคนสมหญิงสมหญิงเจ็บใช่ไหมแต่ไม่เจ็บ
ใช่ อันนี้ไม่เจ็บ
หูหู
ไง
หู
ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเจ็บเดี๋ยวดูนะเนี่ยดูนะเดี๋ยวดูเนี่ยนะ
ไม่เจ็บ
เนี่ย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนี่ยไม่เจ็บ
เห็นปะเขาผลิตมาหมด
เนี่ยอันเนี้ยนะ เขาผลิตจากหางงูเนี่ย
ใช่ หางู
เนี่ย ดูดิเห็นไหม เนี่ยหางงู โอ้ยหางยืดหยุ่นได้ด้วยเนี่ยยืดอย่างนี้เลยเนี่ย
ยืดได้
มีตัว
ไม่เจ็บ
เสื้อตัวนี้ผลิตมาจาก
ไม่เจ็บ
เสื้อ
ไม่ใช่ไอ้งูเนี่ยไม่เจ็บ กูเจ็บคนเดียว